สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Treenate WIDEESA ลำดับที่ 58 วันนี้ดิฉันจะมาตอบคำถามในข้อที่ 1 นะคะ จะมาตอบในส่วนแรกนั่นก็คือ ข้อดีของโควิด-19 นะคะ ที่เข้ามาในตอนนี้มันก็จะทำให้เรารู้จักการทำงานแบบ work from home ซึ่งจะทำให้เราทำงานมากขึ้น เข้าถึงกลุ่มคนมากขึ้นนะคะ เข้าถึงแบบกว้างขวางมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบเจาะจงลูกค้าได้มากขึ้น ทำให้บริษัทเจริญเติบโตไปในทางที่ดีนะคะ แต่ข้อเสียมันก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือลูกน้องเกิดความเครียดมากขึ้น ทำงานแบบมีสิ่งรบกวนมากขึ้น เพราะว่าคนในบ้านอาจจะมีลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเกิดความเครียดเกิดความแบบสับสนในการทำงานมากขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ค่ะสำหรับส่งผลกระทบต่อการพัฒนาบุคลิกภาพของเราอย่างไรนะคะ นั่นก็คือ ข้อดีของโควิดที่เข้ามานะคะทำให้เรามีเวลาดูว่าตัวเองมีบุคลิกภาพทางไหนที่เสียขึ้น แบบไปในทางที่ไม่ดีอะไรแบบนี้เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนในส่วนนี้ เราอาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมจาก YouTube ว่าเราจะสามารถพัฒนาบุคลิกภาพของเราได้อย่างไรนะคะ ข้อเสียก็มีค่ะ นั่นก็คือเราจะไม่รู้ว่าที่เราพัฒนานั้นมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลง เนื่องจากไม่มีใครมาดูว่าเราบุคลิกภาพของเรามันไปในทางไหน อาจจะทำให้เสียของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราปรับเปลี่ยนได้ดีขึ้น ถ้าสมมุติตรงไหนมันดีแล้ว เราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนขึ้นได้อีกไหม แล้วก็ศึกษาจากคนรอบข้างเรา หรือว่าแบบคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เราจะสามารถดูจากเขาได้ว่ามาเป็นแรงบันดาลใจให้การปรับเปลี่ยนของเรา ให้มันดีขึ้น ให้มันมีออร่ามากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ